เมื่อผมรับจ้างเขียนโค้ดสร้างเกม Roblox ตอนที่ 2 คนนี้เนี่ยเป็นลูกค้าเจ้าใหญ่เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือพี่ลอนบี ยูทูบเบอร์ Roblox ชื่อดัง ซึ่งพี่เขาก็กำลังมีโปรเจกต์เป็น map แนว LINE Rangers ที่จะมีตัวละครอนิเมะต่างๆ มาในสไตล์ภาพที่โคตรน่ารัก โดยผมก็ได้ทำไปหลายระบบมาก ยกตัวอย่างเช่น ระบบหลอดเลือดที่อยู่บนหัว monster ปุ่ม summon ตัวละครที่จะมีการนับ cooldown ด้วย ระบบโหวตเริ่มเกม ระบบโชว์ของรางวัลตอนจบเกม และก็ระบบอื่นๆอีกเพียบ ผมเลยบอกไงว่าเป็นลูกค้าเจ้าใหญ่มาก ต่อมาลูกค้าคนที่ 7 คนนี้มาแนวแปลกเลย เพราะว่าเขาทำเป็น map บาร์เทนเดอร์ที่จะมีการชงเครื่องดื่มต่างๆ โดยผมก็ได้ทำระบบที่ผู้เล่นจะต้องชงเครื่องดื่มตามสูตรที่กำหนด แล้วถ้าชงได้ตรงตามสูตรเป๊ะๆเนี่ยก็จะได้เป็นเครื่องดื่มแต่ละชนิด แต่ยังไม่พอ เพราะถ้าคุณดื่มเครื่องดื่มพวกนี้ปุ๊บก็จะมีอาการเมาด้วยนะ และแล้วก็มาถึงลูกค้าคนสุดท้ายที่ผมจะรับจ้างทำในคลิปนี้ คนนี้เขาทำเป็นแบบแนวอนิเมะซึ่งก็ได้จ้างผมทำระบบสร้างห้องแบบเลือกด่านและระดับความยากได้ แล้วก็จ้างผมทำระบบตู้สุ่มกาชา ที่จะมีตัวละครโชว์แบบ 3D ด้วย และทั้งหมดนี่ก็คือระบบทั้งหมดที่ผมได้รับจ้างทำไป โดยรายได้รวมทั้งหมดที่ผมทำได้ก็คือ 21,478 บาท